อ่ามาแล้วค่ะ มาแล้วอ่ะเข้ามาอีกรอบนะทุกคน
มาถึงเวลากินละ คุณผู้ชม
เสียงเสริงอะไรโอเคนะคะ
มา
ได้ไหม
มา
ได้แล้วมันปะครับคุณเจนวันนี้
โอ้โห จะบอกว่านี่เดินแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชม อร่อยนะ
ของกินหลากหลายนะวันนี้
กินอร่อย วันนี้ต้องชิมว่ามันจะอร่อยไหม ซึ่งจะบอกว่า ชอบตรงไหนปะราคาไม่แพง
ใช่ใช่
อยู่ที่ห้าสิบหกสิบบาท
มีคนถามเมื่อกี้ว่าคนเยอะไหมอาหารราคาเป็นยังไงบ้างอ่าช่วยตอบหน่อย
อาหารมันเนื้อไม้สิบสองบาท หมูปิ้งเออหมูทอด
อืม ก็ถือว่าราคาทั่วไปกับข้างนอกเนาะ
ถูกกว่า
ถูกกว่าด้วย
เพราะว่า เนี่ยกุ้งทอดน้ำปลาห้องที่อื่นอ่ะหนึ่งร้อยบาทนะ นี่หกสิบบาท
สิบบาทได้กี่ตัว
แล้วกุ้งตัวใหญ่ด้วยนะ
อืมว่ากี่ตัวคะคุณเจนตัวนี้อันนี้
สี่ตัวสี่ตัวใหญ่
อืม
หกสิบบาท
ลดนะ
ลดนะ ส้มตำห้าสิบบาทอย่างเงี้ย
อ่าต้มตำห้าสิบบาทอ่ะอย่างต้มเนื้อล่ะคะคุณเจน
ต้มเนื้อเท่าไหร่อ่ะ
ต้มเนื้อห้าสิบบาทไหม
ห้าสิบบาทอืม
ใช่ต้มเนื้อห้าสิบที่เราถามที่เรายังอึ้งเลยว่าแล้วทำไมราคาถูกจังอาจจะต้องซื้อไปให้แฟนสักหนึ่งละสำหรับต้มเนื้อ
เออซื้อให้แฟนแล้วนะเออนี่จะบอกว่านี่อร่อยมาก
อ่าหมูปิ้ง
โอ้ทอด หมูทอดเนี่ยปกติอะ รสชาติเหมือนไปกินที่เชียงใหม่คุณผู้ชม
คือนั้นเลยกินทอดเลย
เหมือน feel ตลาดเช้าเหมือนกินทอดตลาดเช้า
อ่ะมีคนถามเรื่องน้ำลำไยจริงหรือไม่ที่ราคาแค่ยี่สิบห้าบาทแก้วใหญ่อ่ะโชว์หน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
โชว์หน่อยค่ะ โชว์หน่อยค่ะ ปกติข้างนอกจากบานเท่าไหร่คะแก้วนี้
สี่สิบห้าสิบ
เนาะเพราะแก้วแค่แบบแบบแก้วปกติก็สามสิบกว่าห้าสิบอะเนาะ
ใช่
สี่สิบอะเนาะ
ลำไยจุกจุก
เออแก้วโอ่ง อุ้ยมันขายได้ หรอ มันยี่สิบห้าบาทหรอ
อันนี้สามสิบ
อ๋อสามสิบ
คนละไซส์ ถ้าไซส์เล็กอ่ะ ยี่สิบห้า
อ๋อหรือถ้าไซส์นี้สามสิบ
จะบอกว่ากดลงมาเลยกดลงมาดูนี่เออ ส้มตำเขาบอกว่าเป็นส้มตำแชมป์อันดับหนึ่ง
แชมแชมส้มตำ
อันดับหนึ่งนะนะเขาชิมก่อน
นั่น ยังไงบ้างคะคุณเจรสชาติ
อืม
ถือว่าผ่านไหมสำหรับเราที่เป็นสาวกส้มตำอยู่แล้ว
ปูปลาร้าปลาร้าจะบอกว่า เป็นปลาร้า เป็นปลาร้าที่คือปลาร้า ที่ไม่
ไม่เหม็นเนาะ
มัน มันมีความแบบถ้าใครชอบรสชาติแบบ ต่างจังหวัดอ่ะ
อืม
อันนี้ใช่เลย รสชาติแบบว่ากลิ่นโคลนสาบควายอ่ะ อันนี้ใช่เลย
หรือว่า เลิศไหมคืออ๋อคือคือเลิศ
รส เธอมันโฮก
อืมอืม
มันใช่ อย่าเคยกินส้มตำที่มันสะอาดสะอาดนะ feel สะอาดอ่ะ
เคยค่ะ รสชาติมันจะไม่เหมือนส้มตำมันจะเหมือนยำ
เออมันจะเหมือนยำแต่อันนี้คือมัน จะบอกว่าไงอ่ะ ถ้าใครเคยแบบชาติปลาร้าที่มันจะมี ไม่ใช่กินปลาร้าพาสเจอไรส์อ่ะ
อ่า
มันมีความโอโอนิดนึงอ่ะ
อ่า
อันนี้ใช่เลย
ถือว่าเป็นปลาร้าตามบ้านเหมือนปลาร้าทำเอง
อืมอืม
อย่างนี้มากอ่ะเรามาชิมที่อันนี้กันบ้างคุณเจนกุ้งยังไงสดไม่สดสมราคาไหมกับกุ้งแช่น้ำปลา
ดูนะ
นั่น
เขา กุ้งเขาเด้ง
อืม
แล้วจะบอกว่าเขามีเหมือน feel แบบ เหมือนวาซาบิอะ
อ่านิดนิด
อยู่ใน น้ำราดอ่ะ
อืม
อ่ะ มันก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งอีก feel หนึ่ง ถ้าคนชอบก็คือชอบ
ก็เป็น feel กุ้งกุ้งน้ำจิ้มซีฟู้ดไหม
อ่ะ
feel นั้น
feel นั้น อืม มา
ที่ต้มเนื้อกันบ้างอ่ะคุณเจนยังไงเพราะเรา represent กันมากต้มเนื้อก็ราคาค่อนข้างจะโอเค ลองชิมรสชาติสิว่าได้ไหม รสเนื้อเป็นชิ้นเป็นอะไรนะ
ต้มเนื้อนะก็มีแบบมันทั้งมันทั้งเนื้อนะ อืม คือต้มเนื้ออิสลาม
ได้ไหม อ๋อ feel นั้น
เดี๋ยวนั้น
ไม่ได้ว่าแซ่บอีสาน
มัน มันมันจะมีต้มเนื้อแบบ feel feel แบบ อิสลามอ่ะ
อืม
มันจะมีกลิ่นของ
เครื่องสักอย่าง
ใช่ใช่ที่เรารู้สึกได้ว่าเวลาไปงานมุสลิมอ่ะเคยไปงานแต่งงานมุสลิมอ่ะ
อ่า อ่า
ให้กินต้มเนื้อ feel นั้น
อ่า
รสชาติอย่างนั้นเลยค่ะ อร่อย
นะคะนี่เลย
คุณผู้ชม
โอ้ยเม็ดเม็ดเม็ดสีขาวลูกลูกเผ็ดออก
รู้เหตุบอกว่าติดตรงไหนนะ
ใช่
อร่อยจัดคุณผู้ชม
โต๊ะที่ที่ติดตรงนี้อ่าไปไม่ข้างล่าง
ไหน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 
นี่นี่
นี่เออ มันอร่อยจนติดปากอ่ะ มีร้านอีกเรื่องมากนี่คือ เดินเข้าประมาณ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ แค่สองล็อก แล้วยังมีอีกหลายล็อกที่ยังไม่เดิน ทั้งขนมทั้งอะไรอ่ะ จุกมากนะคุณจะบอกให้ว่า
เยอะเนาะ
แล้วก็คนเยอะมาก
ใช่คนเยอะ
ลูกชิ้นในปิงเรายังไม่ได้คิวนะคะรอไปก่อนนะคะ
ไปดูว่าหรอ
ใช่
ไม่มีการรัดคิวนะทุกคน
นี่เราต้องรอนะคะ
คิดถึงน้องแอดมินจังค่ะใครอะ
คิดถึงค่ะ
น้องแอดมินเขาบอกคิดถึงน้องแอดมินจังค่ะเขาเหรอคะ แอดมินหลายคน
<laughs> งั้นมีมีเป็นร้อยเลยค่ะ คิดถึงคนไหนคะ
เปลี่ยน feel บ้างนะถือว่าเป็นการแบบว่า ลองทำอะไรใหม่ๆบ้างเผื่อแบบคนดูชอบเผื่อคนดูแบบ
ใช่
บางทีเป็นนางงามทุกวันมันก็น่าเบื่ออะไรอย่างนี้
ตอนนี้ก็มาเปลี่ยนแล้วมาชิมอาหารกันบ้าง แต่วันนี้เราก็ได้เจอกันบ่อยๆเนาะ
อืม
ใครมีร้านอาหาร ร้านเด็ด
อยากให้ไปไลฟ์สดนั่งกินพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยบอกกันได้
เออส่งมานะ ส่งมานะเธอร้านไหนที่ต้องแบบ ให้ไปชิมไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ส่งมา
บอกไม่ถึงคุณเจนก็ได้
<laughs>
คอมเมนต์ไม่ขึ้นหรอ
ไม่มี
อ๋อเนี่ยเห็นไหมเห็นยัง
อ๋อ
ใกล้บ้านเหรอตลาดนี้
ไม่ใกล้เลยค่ะ
ก็ไม่เขาจะไปฟากเนาะ
โอ้โหแล้วฟากโลกเลยค่ะ จริงๆแล้วว่าอยากมาเจอใครรู้ปะ
พี่จง แต่ไม่มีอ่ะ
อยากมาเจอพี่ซุง
อืม
พี่ซุงอยู่ไหนก่อนใครเจอพี่ซุงใครอยู่ตลาดเสียงวันพี่ซุงอยู่ตรงไหนเร็ว พี่ซุงอยู่ไหม นี่ดูคลิปพี่ซุงทุกวันเลย
ครูเจนตกหลุมพี่ซุงมากดูคลิปพี่ซุงทุกวัน
อืม
ครูเจนมีแฟนยังคะมีคนถามลูกเพจถาม
เนี่ยค่ะจะมาจีบพี่ซุงนี่แหละค่ะ
เออ งงเวอร์
พี่ซุงคือสเปคเลยจะบอกให้ สเปคอย่างเงี้ยเลย
ดูเป็นหนุ่มอบอุ่นเนาะ
ใช่ แบบ chubby chubby นิดๆอ่ะ ใครชอบพี่ซุงมาขอหัวใจหน่อย กดหนึ่งใครชอบพี่ซุงมากดหนึ่ง
เออเห็นไหมล่ะ นี่ยอมขับรถมาเป็นเป็นชั่วโมงเลยเนาะที่เรามา
ใช่ เพื่อจะมาหาพี่ซุง
อืม
อยู่ไหมพี่ซุงอยู่ไหม ใครอยู่ตลาดเซฟวัน บอกว่าพี่ซุงอยู่ตรงไหนตอนนี้ เจอแต่ในปิงไม่เจอในพี่ซุง
พี่สุงก็หล่อพี่สุเจไม่สนใจพี่พี่ปิงเหรอคะพี่ปิงก็หล่อนะคะ
เขาสวยมากจีปิงตอนนี้
อืม เอาแล้วดาราออกไง
บึงดื้อเฟมัสมาก เฟมัสสมสมชื่อ
อืม อ่ะทุกคนใครที่มากินแล้วก็นั่งกินที่ก็ก็อย่าลืมกินเสร็จแล้วอย่าลืมเก็บขยะไปทิ้งด้วย เพราะว่าคนต่อไปเขาจะได้มานั่งได้นะคะเพราะเหมือนจะ
ใช่
เหมือนคนดูแลอาจจะไม่เพียงพอหรือเปล่าตอนนี้
บางร้านต่อคิวเวอร์เธอดูดิ อันนั้นเขาต่อคิวอะไรกันอ่ะ
คุณเจนไปมาไม่ไม่ได้ผ่านเหรอ ร้านนู้น
ไม่เอาคิวไม่ไปแค่สองซอยเอง อ๋อมีคนมา ดูใน YouTube ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อทั้งสองช่องทางก็ว่า
สองช่องสองช่อง
Facebook มันไม่ขึ้น นะครับทุกคนกำลังดูอยู่ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเซฟวันศรีสมานนะครับ
อืม
นี่ถือว่าเป็นวันเปิดวันที่สองนะครับ เมื่อวานคนแต่ต้องมากลางวันตอนเช้าๆจะได้กินก๋วยเตี๋ยวลุงพล ตรงนี้
อืมที่ดัง
ใช่ก๋วยเตี๋ยวลุงพลอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงผมมุมนี้
ๆอืม
เขาไปดูเลย
ตรงนู้น อ่ะทุกคนเราขออนุญาตซูมนะ ตรงนู้นใช่ไหมที่เป็นตู้ๆขาวๆอืม
ใช่นั่นนะ สู้แต่ขาวแดงๆอ่ะก๋วยเตี๋ยวลุงพล
ที่มีที่นั่งตรงนี้อ๋อ ก็คืออยู่แถวนี้
ก๋วยเตี๋ยวลุงพลนะ
เดี๋ยวคืออิชามอ่ะกล้องข้างหลังก็คือเบลอร์อยู่นะคะไม่ค่อยเห็นหน้าคนข้างหลังเท่าไหร่ ถือว่าโอเคนะคุณเจนกับราคาอาหารแล้วก็ เหมือนเขาคัดมาแล้วถึงว่าเขาถึงต้องมีการคัดเพราะว่าทุกอย่างมันก็คือราคาโอเครสชาติได้
เธอ เขาบอกว่าต่อคิวเป็นหมื่นคนเป็นหมื่นคิวอะ
อุ้ย หมื่นล้านที่จะมาขายโอ้ตายแล้ว
ร้านอะ ร้านอะอืม แล้วคิวหลุดนะ ก็คือหลุดคนอื่นจับแทนเลย
ก็คือ
เขาจะแรนดอม
เหมือนร้านนี้ก็คือไม่ไม่มีล็อกใครล็อกมันเป็นล็อกของที่ตลาดก็คือใครมาก่อนก็ได้ตรงนั้นก่อน feel นี้ไหมฮะ
แรนดอม
random
นี่ยังเหลือล็อกอยู่นะ
เหลืออยู่ค่ะ แต่เหมือนถ้ามีล็อกอีกก็ไม่มีที่นั่งกินเขาก็เลยเว้นไว้หรือเปล่า
ก็คงอย่างนั้น อีกหน่อยจะขยายไปอีกนิดนึง เพราะจุดมุ่งหมายของทุกคนมาที่นี่ก็เพื่อมากินค่ะ
ใช่
ซึ่งมันก็ enjoy มาก คนที่เหมาะกับการที่ชอบเดิน งานแฟร์
งาน
ตลาดเซฟวันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนย่านนี้นะ ย่านปทุม
ที่ชอบหาอะไรแปลกๆใหม่ๆกินเนาะที่เบื่ออาหารตามสั่ง
แปลกๆใหม่ๆซึ่งเราก็ไม่ใช่คนปทุมเราเป็นคนลาดพร้าวนะฮะ ลาดพร้าวยังมาเลยฮะข้ามเวอร์
ข้ามมา แล้วคือราคาคือเรียกได้ว่าเข้าถึงได้จับจับต้องได้เนาะเพราะว่า
ตรงนั้น นี่เชื่อว่า ทางตลาดน่าจะน่าเน้นควบคุมเรื่องราคาด้วย
เน้นเรื่องเรื่องนี้ใช่เพราะราคาคือ อ่ะคุณกำเงินมาสองร้อยบาทคุณอิ่มได้สองถึงสามคนได้เลย
ใช่ ใช่ใช่
ปิดกี่โมงคะคุณเจน
สี่ทุ่มเลยค่ะ น่าจะสี่ทุ่มนะ ใครกำลังดูอยู่นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเซฟวันศรีสมาน
อืม
ลงทางด่วนศรีสมานเลี้ยวซ้าย แล้วก็ผ่าน ผ่านอ่าโดวินสันแล้วก็ไปยูเทิร์นกลับมา
เออมันจะผ่านไปก่อนแล้วค่อยยูเทิร์นกลับมา
ถูกต้อง
อืม Hi Let me introduction myself from Indonesia สวัสดีแฟนคลับจากอินโดนีเซียหน่อยค่ะ
อินโดนีเซียเขาสวัสดีเลยอ่ะ
ซาซา
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
from Indonesia
สวัสดีอินโดนีเซีย
เอ อ Selamat ใช่ปะ
สลัดมาแต่งสลัดมาแต่งปะ
คนละสักอย่างจำไม่ได้เหมือนกัน
เออคุณผู้ชมพิมพ์มาหน่อยสิปะสวัสดี
ภาษาอินโด
ภาษาอินโดนีเซียสวัสดีบ้านอะไรเราจะสวัสดีแฟนคลับจากอินโดนีเซียกันนะฮะ
อืม อ่ะทุกคนอย่างงงนะตอนนี้คือเราเราไลฟ์สองช่องทางคือระหว่าง YouTube เออบ้านแดงกับบ้านฟ้า
บ้านแดงบ้านฟ้าเนาะ
มีไก่ฉีกพระรามห้าก็อร่อยจ้าว้าวน่าสนใจมากเดี๋ยวเราต้องไปตามดูนะคะว่าหมี่ไก่ฉีกพระราม
ว้าว มีไก่ขีดนะเออ
พระรามห้าอุ้ยก็ไม่ใช่ร้านนั้นหรอที่คนต่อคิวเยอะ
เออน่าจะใช่เมื่อกี้มีหลัง
อืม มาคราวนี้ก็จะมีอาหารตาให้กินให้ดูด้วยนะคะทุกคนแต่ไม่สามารถแพนได้เพราะจะเป็น
อื ม
เรื่องกับ พี พี เอ
<laughs>
วัยก็ไม่ใช่แค่แค่วัยกลางคนนะที่มาก็คือวัยรุ่นก็เยอะเหมือนกันนะคุณเจนแถวนี้
อร่อยมาก มีสิบล้านยี่สิบล้านเขากินไม่หมด
อ๋อ เลือกกิน ใครที่มาก็เลือกกินนี่เชื่อว่าแบบของกินที่แบบแต่ละคนชอบมันจะมีแน่ๆแหละเพราะร้านมันแต่ละร้านคือหลากหลายแล้วเมนูมันไม่ซ้ำกันเลยแต่ละร้าน
หลากหลายมาก หลากหลายมากหลากหลายจริง ดูสิเขาหิ้วกันมาดูชาไทยชาอะไรอย่างเงี้ยดูดิ
เหมือนแทบจะมีอย่างละหนึ่งเลยด้วยซ้ำเนาะร้านร้านแบบเมนูที่นี่ ยังไงบ้างคะทุกคนช่วงนี้ หลังจากเจอวิกฤตผ่านไปเรา มีอะไรดีเข้ามาในชีวิตเราหรือยัง อ่ะ อัปเดตกันหน่อย
ตอนช่องวัดเจ็ดก็มีน้ำเมื่อกี้เห็นอยู่
มีทุกอย่าง
วุ้นเวิร์นอะไรอย่างเงี้ย ผลมงผลไม้น้ำป่มน้ำปั่นมีหมดทุกชนิดของปิ้งของย่างของอะไรที่แบบ ตลาดไหนดังๆอ่ะมีหมดเลย แต่อร่อยที่สุดคือน้ำ
ชื่นใจเนาะไม่หวานเกิน
อากาศร้อนๆอ่ะมันไม่ได้หวานเกินนะ
แต่ที่ที่ตลาดนี้ก็ถือว่าไม่ร้อนนะคุณเจนถูกไหม
ไม่ร้อนลมดี
ลมดี นี่ขนาดคนเยอะมากนะ
เนี่ยลมตีตลอดเลย ถือว่าเย็น
ฟิลมันอยู่บางแสนอะไรอย่างเงี้ยที่มีลมพัดตลอด
นี่ อืม
ดูปูเวอร์ปูเค็มไหมฮะ
ปูจืด
อืม
ทำไมปูจืด อร่อยมาก มันปูจืดมันจะมีรสชาติเลยเธอ
อืม
นี่เราต้องมาจิ้มกับส้มตำ
กุ้งนะคะ
กุ้งนะ กุ้งจิ้มกับน้ำส้มตำนะ
ปูเยอะมาก
อืม คักๆเลยอ่ะ
นั่น ผมมองตรงไหน
อืมอร่อยมาก
อ่ะสำหรับคนที่จะมาเรา อยากนั่งทานที่ก็ให้เตรียมทิชชู่มาด้วยเนาะเพราะบางทีเรามานั่งตอกเกลือโต๊ะอาจจะแบบ
เออที่สุด
มีคราบมีอะไรอย่างงี้
มีคราบมีอะไรแล้วก็เช็ดได้นะ
ใช่
โต๊ะก็เริ่มว่างแล้วนะตรงนี้เริ่มมีละ
อืม พอเรากินเสร็จแล้วก็เช็ดคืนกับ คนต่อไปที่มานั่งต่อเราจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ นั่งต่อแบบสะอาดอะไรอย่างงี้
อร่อยจุกๆเลยค่ะคุณผู้ชม <coughs> อืม
คนนี้ก็ไม่ขาดสายเนาะ คนแน่นตลอด
นัมเบอร์ นี่คือขนาดเปิดวันที่สองนะคุณผู้ชม
ใช่
วันธรรมดาด้วยนะ
ถ้าเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ต้องสืบ
สุดๆ เมื่อวาน ปิงลี่บอกเอามาสามพันเอาสองพันมา
สองพันไม้
หมด
หมดหมดเกลี้ยง แล้วเมื่อกี้ที่ถามมาก่อนมาก็คือหมดไปแล้วพันพันพันห้า ที่ยังไม่หมดวันนะ
ใช่วันนี้พันห้า
สำหรับคนที่จะเอารถส่วนตัวมาก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่จอดรถ
มีนะ
มีที่จอดรถก็ถือว่า วันนี้คนเยอะก็ถือว่ายังมียังพอมีเนาะ
ยังไม่ไม่บ้าง
ในโรบินสันก็ที่จอดรถก็คือเยอะอยู่
คือมันมีที่จอดรถเขาด้วยและของโรบินสันด้วย
ใช่ของอืม
ก็กลายเป็นว่าก็เหมือนว่า traffic ของโรบินสันก็เข้ากันได้ด้วยดีอะนะ
ใช่ ถือว่าเป็นทำเลที่โอเคค่ะคุณเจนตรงนี้
ใช่ เออ น่ากินมากเลย
อะไรคะ อะไรน่ากินคะ
เนี่ย
อ๋อ
ลำไย
ลำไย แต่สายตาแปลกๆนะเมื่อกี้นี้ ว้ายตอนนี้แบตเหลือห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะคุณเจน
หมดแล้วเหรอ
จะหมดแล้วแบตจะหมดแล้วค่ะ เดี๋ยว
อ่าคุณผู้ชม
เช็คก่อนสุดท้ายทิ้งท้ายหน่อยก็จะหมด
สุดท้าย คนที่กำลังจะมาตลาดเซฟวัน ถ้าขึ้นทางด่วนมาจากในเมือง ลงทางด่วนศรีสมาน
อืม
แล้วเลี้ยวซ้าย ผ่านโรบินสันแล้วยูเทิร์นกลับมาเลี้ยวเข้าโรบินสันหาที่จอด
สัน ในโรบินสันได้เลย
ได้เลย โรบินสันศรีสมานนะ
อืม
ปักหมุดอะ พิมพ์ใน Google Map ขึ้นเลย โรบินสันศรีสมาน
โรบินสันสมาน
เดี๋ยวเซฟวันศรีสมาน
วันสีสมานอ๋อก็คือตอนนี้ก็มีใน Google Map แล้ว
มีแล้วมีแล้ว
อืมอ่ะ
วันนี้เปิดวันที่สองนะ
สำหรับสิ่งที่ต้องเตรียมมาบ้างในการมา ถ้าเกิดจะนั่งกินที่นี่ต้องเตรียมอะไรบ้างครับเจน
จริงๆเรานั่งกินที่นี่นะเอากระดาษทิชชู่หรือว่าทิชชู่เปียกก็ได้
อืม จะดีด้วย
ติดตัวมาด้วย ก็จะดีไว้เผื่อ มีโต๊ะว่างเราก็จะเช็ดโต๊ะเช็ดโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ที่ที่นั่งทานก็คือถือว่ามีเยอะจำนวนมากเนาะ
เยอะมากโต๊ะเยอะมากโต๊ะเป็นหลายร้อยโต๊ะเลย
เพราะว่าเราก็ เราก็ไม่ได้ยืนรอนานถูกไหม
ไม่หรอไม่หรอ
เรามาเดินมาเราก็ได้เลย
ห้างห้าง ถือว่าเยอะมาก โต๊ะเยอะมาก โต๊ะเก้าอี้มีหมดนะจ๊ะ
อืม
ถือว่า เหมาะกับคนที่สายช็อป เดินกินเดินช็อป
อืม
ของกินอ่ะ โดยเฉพาะของกิน ฉ่ำมาก